เขาก็ใส่มาเลยค่ะขอ 1,000 ล้าน มีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาก็ทักมาทาง WeChat ว่าช่วยจุดเทียนให้หน่อยจุดเทียนสี่หูห้าตานะก็บอกโอเคได้ส่งชื่อวันเดือนปีเกิดมาเลยแล้วก็คำอธิษฐานมาเลยนะคนจีนก็จะชอบใส่คำอธิษฐานเขาก็ใส่มาเลยค่ะขอ 1,000 ล้าน
1,000 ล้าน
ด้วยความที่รู้จักกับสนิทกันแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเธอได้แล้วอ่ะเธออย่าลืมเอาหงเปามาให้ฉันนะก็พูดเล่นๆประมาณ10 วัน เขาโอนเงินเข้ามาโอนเงินมาให้100,000 บาทแล้วก็บอกว่าฝากให้อาจารย์ด้วยอีก100,000นี่แยกใบโอนเลยนะแยกสลิปโอนเลยบอกค่าอะไรอ่ะค่าอะไรเขาก็บอกว่าก็เธอบอกว่าเดี๋ยวถ้าสำเร็จแล้วอ่ะเอาหงเปามาด้วยเนี่ยฉันส่งหงเปามาให้แล้วนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ฟ้าคิดเลยว่าเฮ้ยทำไมกูไม่คิดที่จะขอพันล้านบ้างวะคือเข้าใจไหมคือน้อยคนนะเอาจริงๆเนี่ยเท่าที่รู้จักทั้งลูกศิษย์ลูกหาทั้งเพื่อนฝูงมาน้อยคนมากที่จะกล้าขอพันล้านส่วนใหญ่ก็ขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ถูกลอตเตอรี่ซึ่งก็ไม่กำหนดอ่ะคือเราไม่กำหนดว่าเราต้องการเท่าไหร่ระยะเวลาวันไหนอันนี้เขากำหนดเลยวันนี้เดือนนี้พศนี้จำนวนเงินเขาชัดเจนมากสิ่งหนึ่งที่คนต่างชาติมีคือ direction คือเป้าหมายของคนจีนชัดเจนกว่าคนไทยเยอะ คนไทยกลัวโลภ ไม่กล้าขอหรอกเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กลัวโลภจริงๆมึงโลภมากโลภเพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีเมื่อมีเงินแล้วทำอะไรเราได้ช่วยเหลือคนอื่นหนึ่งละเราได้ดูแลคนที่เรารักได้ดูแลพ่อแม่ได้ดูแลลูกเราแล้วเราก็จะได้มีกำลังทรัพย์ไปทำบุญไปช่วยเหลือคนแบบสบายใจโดยที่ไม่จะต้องแบบ มีอยู่100 เดียวจะแบบ10 บาทก็ กระไรอยู่กลัวเสียหน้า100ก็จะไม่มีจะกินอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าบอกลูกศิษย์หลายๆคนหรือว่าเพื่อนๆนะบอกว่าฉันเคยเห็นลูกศิษย์คนจีนเขามาขอแล้วเขาได้คือเขากำหนดเป้าหมายเขาชัดเจนมากๆฉะนั้นเมื่อขอจำนวนขอวันที่ระบุเวลาให้ชัดเจนเพราะจะได้รู้ไงว่าอ๋อสิ่งที่ฉันขอบรรลุเป้าแล้วนะจะได้มาขอบคุณถูกไง ไม่ใช่ว่าสาธุเด้อถูกหวยก็ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่บอกเวลาพอตอนถูกก็ไม่ได้คิดถึงเขาเลยไงไม่รู้ว่าไปสาธุที่ไหนบ้างอันเนี้ยสำคัญ อย่าไปสาธุทั่วไปทั่วไปแล้วลืม